สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยครับผม คลิปนี้ฮะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องปืนครับผม นั่นก็คือเจ้า Puncher ฮะ ตัวนี้ครับ ตัวที่ผมตามหาอยู่ครับผม นี่เจ้า Puncher ตัวนี้ครับนะยิงในระยะ 500 ครับ reload เนี่ยแค่ 5 วินาทีเท่านั้นนะ skill ของมันก็คือการล็อกดาวน์นั่นเองครับ บอกได้เลยว่า ช่วงนี้นั้น เป็นปืนที่มาแรงมากๆครับ ใครได้ปืนนี้ไปใช้เนี่ยหรือหุ่นที่ตัวไหนได้ไปใช้ บอกได้เลยว่าแรงจัดชัดจริงครับผม โดยเฉพาะในโหมดปะทะเนี่ย ผมเจอปืนอันเนี้ยบ่อยมากๆครับ แล้วก็เป็นปัญหาเลยครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้บาง เอ้ยไม่ได้หนามากๆนะ คือบางมากๆครับ เวลาเจอเจ้าตัวนี้บางทีตายไม่รู้ตัวด้วยซ้ำฮะ เอาง่ายๆครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงความแรงของมัน แล้วเราจะมาเปรียบเทียบดูว่าปืนตัวไหนเนี่ยที่พอจะเป็นคู่แข่งกับมันได้ เราจะคุยคร่าวๆนะครับ ก่อนที่จะไปดูการเล่นครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเท้าความไปก่อนเลยครับ เมื่อก่อนเนี่ยปืนระดับ 500 เนี่ยจะมีเจ้า Avenger ครับ ตัวนี้ฮะ แต่ของผมเป็นตัว limited เนาะ มีเจ้าตัว Avenger นี่ครับ ครอบครองความแรงครับผม ซึ่งถ้าเกิดคนที่เล่น War Robot มาก่อนจะทราบดีเลยว่า Avenger เนี่ย มันแรงมากๆฮะนำพาให้ออจุนเนี่ยติด top chart อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ในการที่เป็นหุ่นที่ kill คู่ต่อสู้ได้มากๆครับนะฮะ แล้วก็ทำให้ปืนชนิดอื่นๆในระยะ 500 เนี่ย ขายไม่ออกกันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ไม่ว่าจะเป็น อวาเลนเช่ครับนะฮะอวาเลนเช่นี่ถูกปรับขึ้นมานะครับ ตอนที่ นี่ครับอวาเลนเช่ตัวนี้ถูกปรับขึ้นมานะก่อน คือจะพูดยังไงดีอะตอนนั้นอเวนเจอร์แรงมากครับ ถูก nerf ลงไปนะ ถูก drop ลงไป ทั้ง damage ครับผม ทั้งช่วงเวลา เขาเรียกอะไรอะ คือลด damage ส่วนใหญ่เนี่ยลดลงไปถึง 2 รอบนะถ้าผมจำไม่ผิดครับ แล้วก็มีการปรับอวาเลนเช่ขึ้นมาครับ แล้วก็ปรับซูทขึ้นมาด้วยนะทุกคน นี่ครับ ปรับพวกนี้ขึ้นมาหมดเลยนะ นี่ครับ ปืนในระยะ 500 ครับ ซูทด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ ปืนอื่นเนี่ยผู้เล่นสามารถนำมาใช้ได้ แล้วก็ดูแลสูสีกันนะครับ จนเป็นเหตุให้ปัจจุบันนี้ครับอเวนเจอร์นั้นถูก drop ลงมาเหลือแค่ tier 3เอ้ย tier 2เท่านั้นนะทุกคน เป็นปืนสีฟ้าครับ นี่ฮะ กลายเป็นปืนสีฟ้าไปเลยครับ นะ เพราะว่า tier 3เนี่ยมันจะเป็นปืนสีม่วงนะทุกคน นะครับ นี่ครับปืนสีม่วงก็คือประเภทนี้นะสีม่วงครับ แล้วก็จะถึงจะมา tier 4ครับเป็นสีส้มนะครับนั่นก็เลยเป็นที่มาให้ตอนนี้ครับ Puncher นั้น โดดเด่นเป็นอย่างมากครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเลยฮะ Puncher นั้นมีอัตราการยิงที่สูงมากๆครับเนื่องจากการยิงที่สูงเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยยิงชุบๆๆๆกระสุนออกมาเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยฮะโดนเข้าไปเนี่ยแล้วดู damage ครับ 2,000 กว่านะเลเวล10ดูครับ ของเวนเจอร์ฮะ Mark 3นะครับ756ครับและแถมยิงช้า reload ช้าด้วยนะครับเรียกได้ว่าเทียบกันไม่ได้เลยครับแล้ว Puncher เนี่ย มันน่ากลัวมากๆฮะเวลาติดเจ้าโอโรชิเนี่ยเวลาได้ Puncher level สูงๆเนี่ย โอโรชิหายตัวมายิงเนี่ยคือปิดตามายิงเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เห็นโอโรชิเปิดตาด้วยซ้ำนะฮะเราตายกันเลยทีเดียวครับผม นั่นแหละครับผมจึงเป็นที่มาที่ผมทำคลิปนี้ให้เพื่อนได้รับชมแล้วก็ได้พิจารณากันเลยว่าณช่วงนี้นะครับปืนในระยะ500เนี่ย Puncher เท่านั้นครับตอบโจทย์แน่นอนครับผมนะ แต่ถ้าเกิดเข้าประชิดตัวมากๆเนี่ยก็อาจจะโดนปืนอื่นยิงตายก่อนได้เหมือนกันนะเวลาเล่นก็ต้องพิจารณาดูดีๆครับแต่ถ้าเกิดในระยะ500นั้นบอกได้เลยว่า Puncher กินขาดครับนะเดี๋ยวไปดูการเล่นกันเลยฮะผมมีตัวอย่างครับผมเนี่ยตายไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูเลยครับผมว่ามันจะเป็นยังไงไปกันเลย let's go มาแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะว่าตอนที่คู่ต่อสู้นั้นใช้ เจ้า Puncher นะครับผมจะมีลักษณะอาการเป็นยังไงครับเดี๋ยวเขาดูนะ เราจะวิเคราะห์กันเลยครับนี่ครับตัวแรกเนี่ยผมใช้โอโรชิครับ นี่ครับแล้วก็มีโอโรชิอีกตัวหนึ่งครับใช้อเวนเจอร์ครับซึ่งเหมือนผมใช้แต่ก่อนนี้เลยนะ นี่ฮะในขณะที่ว่าผมยิงกันอยู่นะครับนี่ครับสังเกตให้ดีนะครับนี่ครับ Puncher ยิงมาก่อนนะครับ Puncher เนี่ยอยู่ในมือของเจ้าไซเลนครับนี่ครับแตกทีเดียวเลยครับรายชื่อขึ้นมาแล้วฮะแล้วดูภาพครับนี่ครับเจ้าไซเลนตัวนี้นะเมื่อกี้นี้ครับ ใช้ Puncher ยิงผมนิดเดียวแตกเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะฮะ ความแรงของมันนี้นี่ครับขึ้นอีกแล้วครับผม Puncher ครับคนที่ได้ที่หนึ่งนะครับ ติด Puncher ฮะนี่ครับใช้ไซเลนครับเป็นตัวหลักนะ นี่แล้วก็ยิงครับเรียบร้อยครับ คิวไปอีกแล้วครับ Puncher ครับเพื่อนๆสังเกตดูรายชื่อจากด้านล่างนะจะเห็นได้ชัดเจนครับ Puncher เนี่ยยิงคู่ต่อสู้ตายกันแบบรัวๆครับ นี่ฮะคราวนี้มาโจมตีผมครับเดี๋ยวดูนะครับ เมื่อเวลาผมโดนเข้าไปเนี่ยเลือดสาดครับ ผมก็รู้นะฮะว่ามันอันตรายก็พยายามทิ้งระยะครับ นี่ครับ แต่ทำยังไงได้ครับเกมมันต้องบุกเนาะเราต้องสู้ครับ นี่ฮะเดี๋ยวสังเกตดูดีนะครับ แต่ละชุดนี่โดนเข้าไปนะครับดูครับโอ้โห ฝั่งนี้ก็มีครับ โดนดักหน้าดักหลังนะ นั่นครับ Puncher ครับ kill อีกแล้วนะดูจากรายชื่อครับ Puncher Mark 3ครับ kill คู่ต่อสู้อีกแล้วครับ นะเห็นไหมครับเติมตัวเองนี่ยังไม่ตายเลยครับตอนนี้ทิ้ง skill มาที่ผมครับแล้วยิงมาครับเรียบร้อยฮะ Puncher Mark 3อีกแล้วครับผมยิงผมตายไปเรียบร้อยครับนิดเดียวเท่านั้นนะเหมือนระยะทางเนี่ยจะไม่มีผลกับปืนตัวนี้เลยนะปกติปืนกลเนี่ยจะต้องบานปลายนะครับหมายถึงว่ายิงแล้วก็จายครับแต่เจ้า Puncher ช่วงนี้บอกได้เลยว่าโดนนิดโดนหน่อยครับ ถึงกับตายกันเลยทีเดียวครับคราวนี้มาอีกตัวแล้วครับผมนะ นี่ครับ โดน damage อีกแล้วครับผม นะนี่ครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยครับผม โอ้โห บอกได้เลยว่าปืนชนิดนี้นี่แรงจริงๆครับ Puncher นี่แรงจัดชัดจริงครับ นี่ฮะวิเคราะห์กันไปครับ ก็เรียกได้ว่าพักหลังๆเนี่ยเล่นหมดตะลุมบอลเจอครับโดนอีกแล้วครับผม นะครับ พอไซเรนขึ้นทีไรเนี่ยผมเนี่ยหวาดระแวงไปหมดเลยครับ นะ นี่ครับอีกนิดเดียวผมจะได้ผมก็ไม่ได้ครับโดนยันแม่เล่นงานอีกโอ้โห แตกฮะเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น Puncher ทั้งนั้นครับที่ kill คู่ต่อสู้ได้ครับ สุดยอดกันเลยทีเดียวฮะอันนี้เราไม่ว่ากันครับเขามีใช้เขาอัปเกรดได้ครับเขาก็แรงนะ เราไม่มีครับเราก็ต้องทำใจฮะ จึงมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนี่ครับผม ว่าตอนนี้ครับสุดยอดปืนแข่งระยะ500เนี่ยบอกได้เลยว่า Puncher ครับ แม้เจ้าไซเรนนะครับ ที่บอบบางฮะ ใช้ขนาดนี้ ก็ยังคิวคู่ต่อสู้กันแบบ และตัวนี้ครับมานัวเนียฮะ พยายามจะฆ่าผมไม่ได้ครับ นะ พักหลังนี้ก็สู้ใครไม่ค่อยได้ครับช่วงนี้ ต้องทนนิดๆครับ ยิ่งเราอัปเกรดแข็งแกร่งขึ้นลีกสูงเนี่ยเราก็จะเจอคนที่แข็งแกร่งครับการเล่นมันจะถึงจะสนุก นะครับ แพ้เป็นเรื่องปกตินี่เรียบร้อยครับนะ ตรงนี้ยังไม่มี Puncher เข้ามาเกี่ยวข้องครับ นะ เป็นอะไรที่แบบว่า เรียบร้อยครับเจ้า Revenant ตัวนี้ก็รอจังหวะดีจริงๆครับนี่ครับจุดนี้จุดหนึ่งครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะฮะ นะครับผมใช้ฟาร์เนียนะนู่นครับ คนที่ ใช้ Puncher อยู่ทางนู้นครับนั่นแหละตัวสีเหลืองๆครับเพิ่ง kill คู่ต่อสู้ไปเมื่อกี้ครับเดี๋ยวดูครับผมขึ้นไปข้างบนเนี่ย บินขึ้นไปยิงฮะหวังว่าจะเก็บให้ได้ครับ เดี๋ยวดูครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮะ นี่ครับ ยิงขึ้นมาเลยครับแล้วยิงสวนครับนิดเดียวครับเห็นไหมฮะเลือดเต็มๆครับ ตายเลยครับผมเจ้าเก่าลายเดิมครับเป็นเจ้าไซเรนตัวนี้ครับผมที่ติดครับ นี่ครับ โอ้โห Puncher 2กระบอกครับ สุดยอดกันเลยทีเดียว นะครับ เอาละครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นความเจ๋งของเจ้า Puncher ครับก็มีการเท้าความแล้วก็ถึงให้เห็นภาพถึงณปัจจุบัน กันชัดๆกันไปเลยครับผมว่าเจ้า Puncher นั้นสุดยอดจริงๆฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องรีบไปอัปเกรดแล้วสำหรับผมนะแล้วก็รีบเก็บเหรียญเพื่อจะตามหากระบอกที่2ครับเผื่อจะมีของดีๆใช้เขาบ้างนะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับสาระดีๆและความสนุกความบันเทิงแบบนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ